วิธีการรับเงินฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นมาที่รูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะทำการค้นหา ในการค้นหาเราจะทำการค้นหาผ่าน ID ที่ใช้ในการค้นหาก็คือ @787XQZHA @787XQZHA เสร็จแล้วทำการค้นหาได้เลย พอเราค้นหาเจอโปรไฟล์แบบนี้ให้เราทำการกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป พอเรากดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะมีการรายละเอียดบอก ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วดูไม่จบนะคะ พอแอดเข้ามาเสร็จ เรากดสติกเกอร์เข้าไปหรือ พิมพ์ข้อความที่มันไม่เกี่ยวข้องกับโค้ดอั่งเปา เดี๋ยวระบบจะบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร เนี่ยค่ะ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 อ่านตามนี้ได้เลย แล้วก็สามารถกลับไปแก้ไขได้ ส่วนใครที่ดูคลิปจบแล้วใส่โค้ดอั่งเปาถูก ใส่เวลา ส่งตามเวลาที่นุชบอกในคลิป เดี๋ยวลิงก์อั่งเปาแบบนี้มันก็จะขึ้น เนี่ยค่ะ ลิงก์อั่งเปาแบบนี้มันก็จะขึ้น ให้เรากดที่ลิงก์อั่งเปาเพื่อที่จะรับ wallet ฟรีได้เลย ส่วนวิธีการรับนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เราใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไป ใส่ให้มันถูกนะคะ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างตรงนี้ หลังจากนั้นระบบจะให้เราทำการเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาท ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทัน ระบบจะแจ้งนะคะว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว ตามนี้ ส่วนใครที่มาช้าจริงๆ แล้วข้องใจว่าเขาแจกจริงไหม เราสามารถเข้ามาเช็ครายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ ในรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เขาจะมีบอกนะคะว่า จำนวนคนที่ได้รับมีกี่คน แล้วชื่อคนที่ได้รับมีใครบ้าง แล้วจำนวนเงินที่ได้รับมันตรงกับที่นุชประกาศในคลิปไหม เราสามารถเช็คได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเช็คได้นะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2567 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน กฎกติกาอยู่ในคลิปอยู่แล้ว ใครไม่ทัน พรุ่งนี้มีนะคะ ส่วนวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21:04 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า น้ำใจ บอกหมดทุกอย่างแล้วเนาะก็คลิปแจก Wallet ไม่นานค่ะ เพียงแค่เสียเวลาดูคลิปสักครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วเราก็จะเข้าใจว่าเราจะต้องรับยังไง แต่ถ้าไม่ดูเลยก็จะมีคำถามเดิมๆซ้ำๆซึ่งมันเป็นคำถามที่มันไม่น่าตอบอะเพราะว่ามันมีคำถามแล้วคำตอบมันอยู่ในคลิปอยู่แล้ว ก็เฮ้ยดูดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ